สวัสดีพี่น้องวันนี้อันออกไม้สามข้ามพายเดี๋ยวมาเบิ่งซีงัว
เสียเขาใส่เงี้ยมันใหญ่
อยากสิเบิ่งว่าสิเป็นยังไงเบิ่งไปนำกันเลยเด้อจ้า
บัดนี้เฮ็ดได้บัดนี้
เอาตัวนี้ขาละขาหลังอ่ะคันมัน
ใช่
ขาหน้าขาหน้า
คันมันยังไงล่ะเอามาปาด
สิขาหน้าตัวนี้
อย่าใส่เลยอันนี้ก็ได้นี่ สิ
อ่ะผมมาเปลี่ยนตัวนี้
เออ
มาเนี่ย
เอานี่
เออ
เอาใส่เลย
เอาใส่บาทเนี่ย
บ่แต่ตัวที่ใส่
เอาได้เลือกโพด
เอาเริ่มมาใส่
ตัวนี้
บ่บ่มันมีแต่ซีนกับซีนแล้วอันนี้อ๋อ
บ่เมื่อการเชียร์มาแล้ว
เออ
ซีนสันตัวนี้นี่
จะกินมึงไง
อันนี้ก็ซีนสันนี่ตัวนี้นี่
กินแล้ว
เออ
นี่
เอาใส่แล้ว
นี่ใส่ระบบใส่ไปตัวนี้เพิ่มตัวนี้ตัวนอตอนน้อยนี่
มา เออ
ได้ไม่ได้กับภาพจกเจือซีนนะ
สู้เลยสู้กันสู้เลย
สิบซิงตัวเดียวบ่พอตื้มใส่เข้าใจบ่
เอา
โอ้ยลงอีกแล้วกัน
ตื่มมาเลย รับไป
นี่เนาะบัดนี้
นี่
ไปเบิ่งเด้อได้อยู่สองร้อย
สตริปสตริป สตริป
มีกระเพียมาใหญ่ใส่น้ำเดียว
บัดนี้ มันเบิดแล้วตัวใหญ่เลยบัดนี้
ไม่เพื่อตัดต้นนี่ฮะเอานี่
พูดละพันเด้อพี่น้อง
มาเป็นแถวสุดแล้วจะมาตั้ง
อันนี้
ไม่เบื่อมันนี่
แตกหลาย
ทีละ
อยู่กันบ่ได้
ไปเมื่อเดียวก็โทรเข้ามา
ทีละเวลา
อยู่กันบ่ได้
คนหลายคณะ
ห้องหน้า
พอตรง
ยิงผู้ชายลูกตัวผู้ชายมีนี่แล้วนี่
มาแม่พี่บัดนี้ยกยกมาพี่บัดนี้
โอ้ ยทงยอกทงยาง
ปานรถเออใส่อีกตอน
ลูกแก้วนี่
เออใช่ใช่
นึงยายเออนั่นแหละแจ็คแจ็ค
ไป
เล่าเขาเนี่ยเจ้า
ไปเทวไปเทวไปนะ
เทเทเลย
ตัวเริ่มนี่ตัวเริ่มมาตัวเสียกันปะเนี่ย
เลือกมาตอนซีนแล้วบ่ลูกมัน
มันเป็นคู่เลยเราไปคู่ไหน
บันแท้ๆเท่านั้นแบบมามักแค่มักลิ้นขี้
ใส่ระบบตัวนี้ใส่ระบบ บอกมีใส่มีใส่หันเป็นละวันนี้
เออ เออมาแถวไม้ไปเนี่ย
แม่มาแม่นทิศเลย
นี่ นี่เดี๋ยว
ใส่สองเทื่ออะไร
คือสาวมาจับตับโกง
มันตื่นซ้ำมาเลือกอะไร อิงอิงบอกพี่ตัวมันนอนไหม
อ่า ยากเพีย
ขึ้นสิงแหละ
อ่า
เดี๋ยวสิงมาเบิ่งดูป่ะเนี่ย
สิงมาตั้งว่าได้อยู่เสือสิง
ทิ้งมาตั้งรู้บัดนี้
อันนี้สห
ตัวหลังๆเออ
มาซา
ยังได้ยังได้ยังตัวนี้ได้ลูกแก้วเอ้ยนี่
เออ
อ่า
ไปแถวนั้น
เอาซิงมาตั้งบัดนี้ตั้งซีนบัดนี้
เลี้ยวแถวนั้น มาแถวนี้ป่ะเนี่ย
บัดนี้ยังแต่ปอดจะยังเครื่องในได้บัดนี้
เอาใส่เครื่องในค่ะ
ฮะ เอาที่เดียว
พอแล้ว
มามัน
ติดไปเบิ่งนั่นเลย
แจ็คแจ็ค
แปดสิบห้าเอเวียน
การจี้การจี้กันอารมณ์จี้กันอารมณ์จี้กัน
ก็ว่ามาตายแพงอยู่เวียงมันแพงเยอะงัว
แจ็ค
ขนาดคุณนั่นไทยแค่ยังเอางัวไปส่งอยู่เวียง
โอ้
โอ้ผ่า
ตัวทอดกับเสื้อมันไว้มันดมมือแรงกินยามัน อ่ะจอมันนะบอกกินทอดกับเสื้อมันพูดมันตั้งห้ามันต้องเป็นพูดคือพูดสิ้นเนี่ยเอาต้องได้เอาพูดสิ้นกันดิ
ทำเดียวโว้
เดี๋ยว
โอ้ย ไม่ยังเลยเอาเลย
เออมันก็บอกทอดเสื้อมันไว้ให้มันดมมาแรงไง
เออ
บอกเก่งบอกต้องไม่ได้ห้ามทอดเสื้อไว้ดม
เอานี่โทษ
คำพูดไปแล้ว
เจ็บท้องจะกินเบียร์
ได้แล้ว เออต่อไป
เจ็บกระเพาะ
ทำเยอะแจ๊กจ้วงปันฮะทำเยอะ
ซุปดูก่อน
มันพวกวีได้
ติดแต่ตัวนั้นตัวนี้ไปติดเลย บอดมาแล้วเขาก็
พกหวีไว้โอ้คักเลยพกหวี
คุยไม่สิวะไม่ได้ไม่ได้ได้เฮาฮะ แล้วพูดเลยเข้าใจไหม ไม่เพไม่เพมีปัญหาเอาเพี้ยใส่นี่มั้ย
เด็กรุ่นใหม่
โมเมนต์ตั้งแถว
เอ
เออ
อยัง
โยนนี่เด้อวันนี้เด้อ
มันพอแล้ว
โอ้
เนี่ยเอา
บ่กันเมา
วิถีคนลาว
เมาเดียวได้
งานออกไม้สามข้ามข้างงัวข้างเงีย
เออ
คือใส่คือใส่ตะดอกอีลิงเนาะ เก่งได้กินเบียร์
คนหลายขนาด
กันเป็นผู้เย็นเบียร์พวกผม
เฮ็ดอยู่สิบสี่พูดพูดละพันบาท
กันเป็นผู้เย็นเบียร์แม่โตผู้นี้ไม่ใช่เซียน
เออ
ดอกอีลิงเนาะ
สองคน
ตามก็เริ่มจอกกับเพิ่นเลยตามจอกไป
กลับมาคือใช่นี่ น้อมล้างค่ะไม่ได้มา สามพันลีบพันเลิกนะ
ล้างจากเนี้ยมอลมอลอนก็อย่าไปล้างคืน มีดไปจับเลือกเอาตับมามีดไปใส่ของเฮาค่ะ เลือกเอาโลอันเงือง
พอแล้วเนี่ยมันก็มีน้ำอยู่โอเคครับล้างกันแล้วแม่มันไม่ได้มันเสียนัว ถ้าไปบอกเขาเอา เอาหมดซ่า
ปา พี่น้องอันนี้ซ้ำงัวห้าโตเนาะค่ะเนาะคนนี่นะ
เด้อทางนี้พี่เด้อพี่
บทพูดเดียวมันนึกคิดไป ทุก
ที่ได้ต้นเกียร์โต
เอ๊ะแป้งมาพี่ได้พี่ทางนี้
โอ้โหบอกว่าบอกว่า
เออ เพิ่งมันได้น่ะ
โอ้เพียงเอาครบขึ้นมาดิผมนี่แหละค่อย
เรือทางคุณยังบ่ได้อ่ะไปใส่แน่ไม่ลาดสองกล่องนะ คำเป็นตาหอมเขาก็ให้หอมแล้ว
นี่โม่ ตัวเลือกเองตัว
เออทีนี้
พี่น้องเดียวไปยากดอกค่อยฮะค่อยบ่ได้ก็ยากมันดอก
โอ้ยค่อยได้ที่แล้วเนี่ยค่อยบอกก็ได้อ่า เออ แล้วนะ
เก้า
สิบ
สิบสี่บาทให้สิบสี่
สิบสอง
อันนี้มันคนละอย่างไหม
สิบห้า จับผมก็หลงเลยเนาะ
โอ้น่ะเอาเลยไปเลยเนี่ยอย่างนี้ ไปเลยไปเลย ซอยใส่ คนคนเออเอากินให้เบิ่งในจังหวะย่ำให้เบิ่งแน่
อ่าถือไปนอม
เออเอาเลย เสื้อค่อยนี่เอาเลยเออเยี่ยมโอ้ย
ไปไม่อีกแน่สอง
พี่หกนี่พี่
ได้ได้ได้แล้วบอกเลยแล้ว
เอาไปตามแถวกับซับ
อยู่แถวหน้าพี่แม่
เอาแถวหลังให้หลายก็มู
มันเหลือได้ละ
มันเหลือดิ
เอาเลย โอ้ยจะมาซาดหลายแท้นี่
เอออันนี้
มาเติมเลยมาเจาะค่ะ
โอ้ละเดือนสิบสองเมื่อไหร่จะได้กินข้าวมื้อนี้
ได้แล้วได้แล้ว
ว้ามาแต่มันละเจ๊งกูดิ
ป้าถึงเขา
มาแล้ว
ทงนี้เนาะนี่บ่ บ่ติดเบิ่ง
โอ้เดี๋ยวคมแท้นะ
โอ้ สิบปลายโล
เมาเลยเมาแต่เช้าบู
เฮ็ดไปเลย
ไอ้โล
เด้อ
เดี๋ยวฟังอยู่
สิบปลายโลทงนี่ฮะ
ว่า
สิบสามสิบสี่โล
เด้อตอนนี้บ่ไหวไหมอ่ะ
บ่มาพุ่งเลยแล้วแต่
ยังพุ่ง
เอาให้เขาเขาใส่กระเป๋าบ่ได้ แล้วจะเอาเอาเลยเอาเลย
เสื่องก็เสื่องแรก
เสื่องบ่เทไปเสื่องที่ไปไหน
ห้าโล
เสื่องเด็กเสื่องตีงัวไปเสื่องไปไหน
พูดละพัน แล้วแล้ว
โลป่ายแล้วเกือบสามโล
ผมไม่ได้เอาเรือแล้วเอา
เท่แล้วละว่านี่เด้อ
เอกสะโค โอ้ย
เท่แล้วบัดนี้
เอาบ่แล้วไปไป
โอ้คันถึงใจแห้งไม่ได้โล
อย่าเผามือ
ยังหัวยังหัวเด้อ
สิเราเมื่อนี่หันก็สิเมื่อ
มากินน้ำเดียวเด้อหัวเด้อ
อ๋อจะเกี่ยวแค่ไหน
ไม่ใช่มีมันนี่บ้า
นี่
จะไปเพียง
บ่เดียวนี่เด้อไม่เคยวางแล้วมันกินน้ำเดียวหัวฮะ
เอาว่างมันมือมันเนี่ย
ว้าตายรถ
มิดมามามาให้เอาอันนี้เอาน้ำพ่นไปใส่ต้มมัน
มันคือหลาย
นี่ทงยางนี่ ให้เอาซองทงรถต่อกันพูดละทง
ได้มาทุกอย่างอ่ะ เอา เอาทุกอย่างไว้เนี่ย
สิบสองโลพูดนี่สี่ห้าหลายพูดนี่
เออ
เออเขาจะมาต้องทะ
โพ่นโพ่นตักเอาเด้อ
น้ำพ่นอะไรบ่น้ำพ่นอ่ะ
น้ำโพ่น
น้ำพ่นน้ำพ่นพอออกก็แล้วเพิ่นจะเอากระทบออก เออมันจังหูเดียว แล้วหัวมันก็
มาว่ามันมือนี่
หัวมันก็อันนั้นแหละ เอาก็อันนั้นแหละเพราะว่าเขาไปผูกเทศกาลในการ โอ้ ให้เอาน้ำเดียวที่นี่
อยู่แล้ว
เพื่อนไปหุ้นเอาอีกเสียว
เป็นไง
เอออันนั้นนะผม
เอาอะไรแล้วน้ำพ่นอ่ะ
มันมันเอานี่ฮะ
สองอันสองจงเลย เอาหลายเอาไปสั่งกันได้เนี่ย
ส่งส่งเขาเลย
เขาจะล้างเอาตัวนี้
ดู
ก็ได้มีหลายใช่ไหม
ยัดขี้ยัดขวาย
มือต้มแล้วมือล้างแล้วโอ้ไล่สุกราเลย
เออนี่หลักฐานค่อยนี่มีอยู่นี่สุเจ้าเห็นอย่างกึกจักบ่ได้ดอก
สุดมีผู้ล้าง
ไข่ไข่มันเอาไว้ให้เลยเด้อ
เหรอ
บอสจะเอาไปนี่แบบนี้
ยายเมา
ปลางัว อาเสือสิงัวตัวใหญ่งัวตัวน้อยซ้ำนี่คนยังเป็นพันแล้วพี่น้อง คันเอางัวอัน งัวอย่างก็ งัวพันมามามาขายในช่วยเลยเนาะ ซีนได้สองโลครึ่ง ทั้งกระดูกทั้งกระเดียวได้อยู่ห้าโล ทั้งข้างนอกข้างใน
ของบ่มีคนเอาแล้วเอาไป
แจ็คไปเอา
เต็บไปเลยลูก
กลับได้เดี๋ยวนี้ เบิ่งตามรายชื่อ
ไปเอาไปเอากินจืดกินจืดแล้ว
โหลเฉย
ลูกเจ้าฮะชื่อแสดงกับ
บอกเขามาซีเลยนี่
ว่าสุวังบ่ มานั่ง
พ่อพี่น้องแล้วนะ
บอกเมื่อแล้วค่อยมา ไอ้นี่ก็นั่งไว้นี่
จับมือขนาดเลยละว่ะ
สบายดีนะ บายพี่น้องไปกันเด้อจ้าแปดซิงงัวมาน้องก็สิไปผูกแขนนะจ้าวันนี้บ๊ายบาย ขอขอบใจสบายดี กดไลค์กดแชร์ช่องสาวน้องพาแซ่บเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวน้องเลยจ้า
ลืมมันบอก